ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยเนาะ เดี๋ยวขอเวลาก่อนเราขอเวลาไปปิดอะไรให้แน่นๆก่อนไม่อย่างนั้นเมื่อกี้มันมีเสียงเข้ามาเต็มๆเลย แป๊บแป๊บแป๊บ โอเคเมื่อกี้ไปปิดมาหมดแล้ว เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันคลิปแรกคือยังไม่มีใครไปโหวตเลยว่าจะเอาอะไรก็เลยมันมีคนเดียวที่เห็นว่าโหวตก็คือร้านอาหารแฟนตาซีร้านจริงๆมันมีแค่ร้านอาหารเลยที่พูดเนี่ย แต่ก็แค่นั้นแหละเพราะว่าไอ้ที่พิมพ์ก็ร้านอาหารเหมือนกันบอกให้พิมพ์เลขไม่ใช่พิมพ์คำโว้ย เอาเป็นว่าเราจะมาให้ใหม่อีกรอบในคลิปนี้แล้วกันนะเอาเป็นว่าเราจะไปเล่นร้านอาหารแฟนตาซี ไปกัน แป๊บแป๊บเฮ้ยดูสิมีคนแต่งเป็น99คืนในป่าด้วยปกติไม่ได้ทำอะไรแบบนี้หรอก งั้นเข้าเลยละกันนอนนี่คือช่วงที่เช้าที่สุดแล้วก็ไม่ค่อยมาทำอะไรในช่วงเช้าด้วย ก็ อันนี้เสียงดังพอไหมถ้าพอเดี๋ยวบอกเลยนะ แป๊บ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 ขอจะเรียก อันนี้คือแมปที่เคยเล่นแล้วนะแต่แค่ว่าไม่ค่อยเล่นแล้วไงเมื่อก่อนกันคือเล่นบ่อยนะบ่อยนิดนึง นี่คือของที่เหลือจากการนั้นไป แล้วพอย้อนวัยกลับมาของน้อยมากแล้วเราก็สามารถมาฟาร์มได้ขอเวลาให้ตัวเองก่อน ฉันเคยกินแกไปอยู่นี่ ใช่ไหม ฉันได้โพสต์ไปว่าเคฟสีแสบๆอ่ะ มันคงไม่ได้ยินหรอก ในใจน่าจะคิดแบบ ทำไม เออเฮ้อ ยังไงอะ โอ้อันนี้น้ำใหม่ด้วย น้ำใหม่ใช้ฟักทองไปดูมาเมื่อกี้ ว่าไปหาตรงไหน แล้วก็ขอดูก่อนว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง เออ คนเดียวมันอาจลำบากนิดนึงแต่ก็ทนได้ไหวอยู่ ทุกอย่างต้องเต็มทุกอย่างต้องสต็อกเต็ม เอาผิดอันเอ๊ะอะไรเนี่ยอ๋ออันนั้นเอา อ๋ออันนี้โคตรน้อยเลย แต่ว่าจริงๆเคยเล่นอยู่ก็เลยมีเงินอยู่730 พูดไง ถูกแล้วมั้ง แต่ ได้ยินไหมถ้าปรับแบบนี้ ได้ยินแหละ ไม่ถูกไหม จะไม่รู้ว่าผมเอาให้มันถูกไหมนะ กินไปคือว่าเป็นกะเอ้ยเอา ดุ้ง ต้องเงียบอยู่บางทีเพราะว่าเด็กข้างบ้านนี่แหละ แคบเลยเนี่ยกินสิเออ กินเอาเรื่องมากอีกทำไมไม่ น้องตรงกลางเสียใจเลย แต่อย่างนั้นเราก็ได้ไข่ โอ้โห มันให้ตัวนี้แล้วกันกินไม่ใช่ไข่ตัวเอง อย่ามองอย่าพูดอย่าสงสัยคำว่าไข่เลยแปลกๆนะอย่ามองว่าคำว่าไข่ที่เราพูดไปมันแปลกๆอะ ไม่นะถ้าคุณมองแปลกๆผมจะบ้าตายกับคุณ แล้วก็มียายจะบอกถ้าถึง40 ซับเราก็ จะQ&A แบบว่าไม่มีการเล่นเกมหน่อยแต่ จะเป็นการพูดคุยมากกว่าส่วน Q&A รอบ2เป็น50 ซับก็จะ แบบเล่นเกมไปด้วยเราจะจัดเต็มจัดหนักแบบนานๆไปเลย นานประมาณ10 นาทีมั้ง งั้นเราตัดไปช่วงที่จัดอะไรเสร็จเลยแล้วกันเนาะบ๊ายบาย เราก็ได้จัดเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยไปดูสภาพการจัดเตรียมเถอะอันนี้ก็อุดมสมบูรณ์ดีส่วนของที่เก็บมาก็ ยัดนี่แหละคนที่กินที่สุดคือฟักทอง ส่วนนี้สาเหตุที่ไม่เพราะว่า ไม่รู้ทำอะไรนะแล้วก็เพิ่งเป็นยอดกลับมาเล่นแล้วมาดันอีเวนต์ก่อนก็เลยงง ว่าแต่โครงกระดูกหน้าขาว ไม่ใช่ปะ แล้วก็ถ้าเราจะต้องการไข่ก็แค่เอาสิ่งนี้ไว้ด้านหลังอันนั้นแล้วพอเราอยากได้ไข่ก็ส่วนปลาไม่ต้องค่ะจะไม่สน แล้วก็เดี๋ยวจะสั่งอันนี้ไว้ก่อนด้วย เอา คือนี่แหละ ขาดแคลนสุดเลย อันนี้ไม่ต้อง เอาไปเติมไปก็ นี่แหละที่ฉันต้องการ ไป Let's go อาหารเปิดแล้ว เอา อ๋อมาแล้วมาคนหนึ่ง มันยังไม่ขึ้นหัว เดี๋ยว Oh my god Oh no โอเคได้ เออได้เลย ซุปเห็ด ห่านนอน เอ้ย เออ อ๋อนี่ ชูเคต้องการแบ็กกี้สีขาว ห่านนั่นก็ไปต้มเอิญ เออ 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 ต้องมีมารยาทเข้าไว้ เมืองคนบ้าก็มีนะ เคยเจอเมืองคนบ้าไหม เคยเจอสิ ถ้าไม่เคยเจอก็แสดงว่านั่นมันไม่ใช่คนบ้า มันคือคนโง่ เราจะทำยังไงกับพวกที่มันกิน candy วะ น้ำ candy คนที่กินแล้วมันแปลกๆนะ มันดูไม่เหมาะเหม็งเลยอ่ะ เราต้องมีมารยาทเข้าไว้ เราไม่ทิ้งพื้น แต่เราทิ้งชักโครก เก๋ เฮ้ นี่ ไป ไอ้สองเนี่ยกิน ลองไปหาของก่อน หา candy ไงก่อน Candy Blossom Candy Passion Candy Blossom เรียกหมายว่าเป็น Candy Blossom แล้วกันเนาะคลิปนี้อาจจะยาว10 นาทีเลยก็ได้ เพราะอยากสนุกให้เต็มที่ นั่นบ้านเหรอ เอา แล้วไอ้หินสีฟ้าๆนี่คืออะไร บ้านคือทำอะไรได้อะ อาจปรากฏอาจประการสัญญา กลัวเชื่อมชนเมื่อชนกัน โอ้ my god ได้แล้ว ขอบคุณมากแคนดี้วัซัม อ่านทุกคำมาอย่าสงสัยเลย10 นาทีแน่นอนเต็ม เออขอบคุณ แล้วคือแม่งบ้านแม่งแต่ละอันห่างกันเวอร์ แบบห่างมาก แต่เหมือนจะใส่อเมซอนแค่นี้ เรามาถึงเรียบร้อย10 นาทีจริงๆด้วย เราต้องใช้ candy 10 อันโชคดีที่เอามากกว่า candy 10 อันมา3 อันมองผิด โทษดี มันเท่าที่มีเลยนี่หว่า มันให้อันที่หาง่ายที่สุดต่อยกว่า โอ้ยไม่เล่นได้ไหม ก็ประตูห้อง พักป้า พักปลา จะได้เก้าอี้สุดหรูสุดแฮก เพชร50งั้นลองไปทำเควสเคาะประตู10 หลังไหม เคาะประตูบ้านป่า โอเคเราใช้เวลานิดนึง นี่คืออะไร พอดีเห็นว่าก่อนเห็นบ้านตรงนี้เยอะแต่พอเดินมาแป๊บเห็นบันไดก็เลยขึ้นมาแต่สิ่งที่เจออุ๊ยอานั้นหรือเปล่าหรือยังไง นี่มันอะไร ผู้สร้างเอาเข้ามาทำไม แต่ก็แปลกใหม่ดีมั้ง มั้งนะ มั้งหาอะไรไม่รู้ แม่งไม่มีอะไรเลย นี่เนี่ยกระโดดตกน้ำ แต่ความจริงคือหิน เมื่อกี้โดนจับสแกะก็เลยไม่ อ้าว งานเราตัดต่อไป เปิดประเดิมมาอยู่กับคุณโรบอกคนนี้ที่ไม่รู้ว่าคือเลเวลสูงสุดหรือเปล่านะแต่วันเลเวลสูงสุดของเขาที่ได้คือ115อารมณ์เหมือนตัวเองเล่นมัน115 วัน เอาชีวิตเรา125 วันดูไว้ก็อายุ115 ปี วันที่60 ปี60 ปี โอ้ my god คุรุมิ เอ๊ะ เปลี่ยนเหรอ โอเค ไปกัน เราไปดูเควสกันเลยดีกว่า Candy Blossom เอาปะ อ้าวเคาะตั้งนานนะเฮ้ย บ๊ายบาย เราก็ได้เก้าอี้ฮาโลวีนมาแล้ว มันน่าจะอยู่ที่ อ๋อ ต้องปิดร้าน เออปิดร้านก่อน ปิดร้านก่อน ขอเก็บตังก่อน บ๊ายบายพวก บ๊ายบายพวกบ้าเอ้ย ไม่ใช่แฟนซี ออกไป จะต้องทำความสะอาดก่อน ให้บ้านของเรามันสวยไม่ใช่บ้าน อันนี้มันร้านอาหาร อันนี้คลิปยาวที่สุดที่ทำมาแล้วนะ ก็ขอให้สนุกแหละเพราะเป็นคลิปแนวให้เหมือนทำอาหารมั่วๆเก็บ candy ไปแบบโง่ๆ ไม่ทำอะไรเลย แต่มันก็คงมีแหละ เขาทำอย่างนี้ตลอดอะ เออ ไม่ปิดร้านแล้วนี่ เอ้ย เกรียนเหรอเกรียนหรือแกเกรียนใช่ไหม หรือว่ามันให้ครับ ลงศพไม่เกี่ยวเพราะเราไม่ได้คนลบ ชัด แต่ว่ามันสีส้มในภาพ แต่แม่งโคตรชัด What the hell แต่ราคาถูกนะ แต่มันจะไม่ได้อย่างนั้นเลยอ่ะ จะบ้าตาย เออ งั้นเอาเป็นว่าเราจะมาปิดจบสวยๆเลยแล้วกันเนาะ อ่ะฟักทองโครงกระดูก เป็นกำลังให้พวกเพื่อนๆหน่อย อย่ามองแปลกๆ <laughs> ฟักทองก็ ผิดไปด้วย โอเคหายตัว บ๊ายบาย